สวัสดีครับ อันนี้เป็นมอเตอร์ของปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ RO นะครับเป็นตัวที่ขับ membrane มีแรงอัดสูงนะครับ ตรงนี้ก็คือลูกปืนนะครับ บางรุ่นก็ อันนี้คือลูกปืนท้ายนะครับ บางรุ่นก็จะใช้เป็น บูช ส่วนตรงนี้ก็คือ commutator commutator ก็จะเป็นซี่ สำหรับอันนี้มี16ซี่ นะครับและแต่ละซี่ก็จะมีขดลวด พันอยู่ จริงๆแล้วเป็นขดลวดขดเดียวนะครับแต่ มันจะเอามาพันกับตรงนี้ แยกได้เป็น16ขด ขดละประมาณ 1.5 โอห์มครับ ขดละประมาณ 1.5 โอห์ม ทั้งหมด16ขด ส่วนตรงนี้ก็คือ แผ่นเหล็กลามิเนตอัดซ้อนทับกันให้หนา ตามที่เขาต้องการนะครับแล้วก็เซาะเป็นร่อง ทั้งหมด16ร่องนะครับ ก็คือขดลวดทั้งหมด16ขด อันนี้จริงๆแล้วมันจะมีกี่ขด ไม่แน่ชัดนะครับเพราะอันนี้ดูจากภายนอกก็จะมี16ขดสันนิษฐานเอานะครับ มันมี12ร่องไอ้16ร่องก็16ขด สังเกตดูตรงซี่นี่ก็จะมีเท่ากันกับร่องนะครับ ซี่กับร่องเท่ากันครับ16อันนี้16ซี่ commutator นะครับตัวนี้16ซี่นะครับแล้วไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร armature ครับ armature หรือกระดองเต่า นะครับ armature ตัวนี้ก็จะมี16ร่องนะครับ สำหรับพันขดลวดนะครับ แล้วก็จะมาเกี่ยวไว้ที่ ซี่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ คือแกนเพลาครับ ยาวมายันนี่เลยนะครับแกนเพลา แกนเพลาโรเตอร์นะครับ รวมๆแล้วทั้งหมดตัวนี้เขาเรียกว่าโรเตอร์ โรเตอร์ก็แปลตรงๆตัวว่าตัวหมุน แปลตรงๆตัวเลยนะตัวหมุน ตัวเคลื่อนที่ครับ ไอ้ตรงนี้บางคนก็จะเรียกว่าเป็นมัดข้าวต้มนะครับ มันเหมือนข้าวต้มนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีตลับลูกปืนใหญ่อีกหนึ่งลูกนะครับ ส่วนหัวครับ เรียกว่าลูกปืนส่วนหัวนะครับอันนี้ก็คือลูกปืนนะครับอันนี้ก็คือซี่ commutator นะครับสังเกตดูแต่ละซี่เนี่ยมันจะมีขดลวดมาคล้องไว้นะครับ อันนี้ก็คืออะไรนะ armature นะครับ armature หรือกระดองเต่านะครับ จะมีทั้งหมด16ร่องอันนี้ก็มี16ซี่นะครับพันอยู่นะครับ มันเหมือนมัดข้าวต้มนะครับ เมื่อแปรงถ่านมาแตะตรงนี้นะครับแล้วแปรงถ่านก็มาแตะอีกด้านหนึ่งเป็นด้านที่ตรงข้ามนะครับด้านที่ตรงข้ามจะมีโอห์มของขดลวดประมาณ 12.5 โอห์ม นะครับเมื่อเวลามันหมุนซี่มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับขดลวดก็จะเปลี่ยนไป มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่จะได้ 12.5 ตลอดเนื่องจากแปรงถ่านจะต่ออยู่ตรงกันข้ามมันก็จะได้ 12.5 โอห์มตลอด มันจะวิ่งอยู่อย่างนี้แล้วก็วนกลับมาเป็นซี่เดิมครับแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆทำให้มันได้รับ ทำให้มีกระแสไหลผ่านขดลวด ให้เท่ากันสม่ำเสมอตลอดเวลาทำให้ อาร์เมเจอร์นะครับ แผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์เป็นสนามแม่เหล็ก ทำหน้าที่ผลักและดึงกับ แม่เหล็กถาวรที่ติดอยู่ที่โครงมอเตอร์ อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นแผ่นเหล็กลามิเนตสังเกตดูมันจะเรียงชิดติดกันเลยนะครับ อัดเลือกเป็นความหนาที่เขาต้องการ นะครับ
นี่เป็นของปั๊ม RO นะครับ
อันนี้เป็นปั๊มเด้งหยวนนะครับ เป็นของราคาถูก นะครับ เป็นไดอะแฟรมปั๊มโวลต์ใช้ 29 โวลต์ DC แอมป์ 0.8 แอมป์ แรงกดแรงดันถึง 80 PSI เป็นเด้งหยวนนะครับรุ่น ไทย 2006เป็นอย่างตัวเล็กนะครับ ขอบอกว่าเสียง่ายครับใช้ไม่ถึงปีก็พังไปแล้วยางรั่ว ที่ยางไดอะแฟรมนะครับแล้วก็ พลาสติกก็ไม่ดีครับ เวลาถอดออกมาก็เจ๊งเลยครับยางเสีย ยางตรงหัวนี่แหละครับสังเกตดูนะครับ
นี่ก็คือ
ตรงนี้นะครับ ยางหลุดไปแล้ว ใช้ไม่สามารถใช้งานได้ครับเพราะว่ายางไม่ดี อันนี้ก็คือแม่เหล็กถาวรนะครับ แม่เหล็กถาวรจะมีขั้วเหนือและขั้วใต้นะครับผมจะลองใส่เข้าไปให้ดู ผมจะใส่เข้าไปเลยครับ เอาโรเตอร์ใส่เข้าไปนะครับไอ้ตรงแม่เหล็กถาวรนะครับก็จะเรียกว่าสเตเตอร์ก็ได้นะคือส่วนที่คงที่นั่นเองครับต่ออยู่โครง
แรงมากได้แม่เหล็ก
มันปึ๊บเลยนะครับสังเกตว่าร่องมันจะเล็กนิดเดียวช่อง gap ช่องว่างครับเราจะต้องใช้ลูกปืนนะครับมาต่อไว้ที่หัวท้ายเพื่อบังคับไม่ให้มันเวลาหมุนไปกระแทกกับไอ้แม่เหล็กถาวรครับ เขาจะต้องล็อกแน่นเลยครับเพื่อเห็นไหมครับช่องว่าง อันนี้คือแม่เหล็กถาวรนะครับ นี่คือแม่เหล็กถาวรนะครับ แม่เหล็กถาวรสังเกตช่องแก๊ปนิดเดียวครับ เขาจะต้องบังคับไว้ไม่ให้โดนนะครับ ด้วยลูกปืนนะครับบางรุ่นก็ใช้บูทนะครับ เขาจะ ต้องบังคับไว้ไม่ให้กระแทกกับแม่เหล็กถาวรสองข้างครับจะเป็นขั้วเหนือข้างหนึ่งและขั้วใต้ข้างหนึ่ง เพื่อให้ทำการผลักและดึง อันนี้ก็ เมื่อมีไฟเข้ามานะครับ ผ่านแปรงถ่านเข้ามาที่ซี่คอมมิวเตอร์ออกแปรงถ่านอีกด้านหนึ่งครบวงจร นะครับมันก็จะหมุนได้ อันนี้ก็จะหมุนนะ มันจะหมุนอย่างนี้ แต่มันจะไม่ชนกับไอ้แม่เหล็กถาวรนะครับ สาเหตุที่หมุนเพราะว่าตัวโรเตอร์เมื่อมีกระแสไหลผ่าน ตรง armature ก็ดองเต่าตรงนั้น แผ่นเหล็กตรงนั้นก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก ทำหน้าที่แม่เหล็กถาวรทำหน้าที่ผลักและดึง โรเตอร์ตัวนั้นให้หมุนไป ทีนี้ผมจะเช็คว่ามันเป็นขั้วเหนือขั้วใต้มันต้องเป็นต่างขั้วกันหรือขั้วเดียวกัน ถ้าเป็นขั้วเดียวกันมันจะดึงอย่างเดียวหรือผลักอย่างเดียว มันต้องเป็นต่างขั้วนะครับแต่ผมใช้แม่เหล็กลำโพงมาลองไม่รู้เรื่องครับ แม่เหล็กลำโพงมาลองแล้วไม่รู้เรื่องเลยครับว่าขั้วไหน เป็นขั้วอะไร ดูแล้วมันก็ดูดเหมือนกันนะครับ ดูดเหมือนกันเลยแล้วก็ผลักเหมือนกันเลย ก็สังเกตไม่ได้ทีนี้ผมก็จะเอาแม่เหล็กของเข็มทิศนะครับ อันนี้คือแม่เหล็กของเข็มทิศ South S ก็คือ South ใต้ N ก็คือเหนือ แม่เหล็กใต้แม่เหล็กเหนืออันนี้ North เหนือ หมายความว่าเมื่อเราเชือกผูกไว้นะครับ เดี๋ยวนะ South นะครับ South ใต้นะครับ S ก็คือ South ใต้ แต่อันนี้เป็นแม่เหล็กแบบเพื่อหาทิศทางนะครับโดยเอาเชือกนะครับ มาจับไว้ที่ตรงนี้หรืออะไรก็ได้ครับมาจับไว้ให้มันอิสระนะครับให้มันหมุนได้นะครับมันจะหมุนไปทางถ้าหมุนไปทาง แล้วมันจะนิ่งอยู่นะครับ ทางนั้นถ้าเป็นทาง S ก็เป็นทางใต้แล้วส่วนด้านหลังก็เป็น North ก็เป็นทางเหนือ เราก็จะรู้ทิศใต้ทิศเหนือนะครับขั้วแม่เหล็กเหนือใต้นะครับ แต่ ถูกต้องนะครับ อันนี้ก็หันไปทางใต้นะครับ S หมายความว่าหันไปทางใต้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แม่เหล็กจะทำหน้าที่ขั้วเดียวกันจะผลักกันแล้วขั้วที่ต่างกันก็จะ ดูดกันดังนั้นเวลาที่มันหมุนมันก็จะหมุนไปทาง ทิศใต้นะครับตรงนี้ นั่นก็หมายความว่ามันดูดกันนั่นเอง นะครับดังนั้นจะเป็นขั้วเดียวกันไม่ได้ครับมันก็ต้องเป็นขั้วเหนือ เขาเขียนใต้ก็จริงครับแต่ความจริงตัวแม่เหล็ก มันเป็นเหนือครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาขั้วเหนือเอางี้เลยก่อนครับเอาตามที่เขาเขียนก่อน N ก็คือเหนือผมก็จะนับไว้เป็นเหนือไว้ก่อนแล้วก็มากลับทิศทางเอาทีหลัง เหนือก็ใส่เข้าไปที่แม่เหล็ก ปรากฏว่าดูดเข้าไปหากันแสดงว่าแผ่นนี้เป็นแผ่นใต้นะครับขั้วแม่เหล็ก ขั้วใต้ ผมก็จะ เขียนว่า S นะครับแต่เรากลับขั้วครับถ้าใต้กับขั้วก็กลับเป็นอีกขั้วหนึ่งก็คือขั้วเหนือนั่นเองครับ แต่ผมจะเอาขั้วที่เขาเขียนไปที่แม่เหล็กเป็นหลักก่อนนะครับจะได้ไม่งง ทีนี้ผมก็จะเอาเหนือนะครับ N เหนือนะครับแตะเข้าไปดูนะครับว่าจะ ได้ไหมถ้าดูก็แสดงว่าเป็นขั้วเดียวกันครับ ถ้าผลักก็แสดงว่าเป็นคนละขั้วครับมันผลักออก ถ้าเอาขั้วใต้ลงไปใส่ครับ เอาขั้วใต้ลงไปแตะกับแผ่นตรงข้ามนี้นะครับปรากฏว่าดูด แสดงว่า เป็นขั้วเหนือครับทั้งซีกนี้ เหนือเราก็จะเขียนว่า N ไปก่อน มันเป็นขั้วเหนือนะครับเพราะว่ามันดูดกันก็ต้องเป็นคนละขั้วกันเราเอาใต้ไปดูด ก็อันนี้ก็เป็นเหนือ จากนั้นเราก็กลับขั้วเลยครับ เพราะเราเข็มทิศมาทดลอง มาวัดเราก็จะต้องกลับขั้วใต้เป็นเหนือเหนือเป็นใต้นั่นเอง มันจะเป็นคนละขั้วนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะต้องมีการผลัก แล้วก็ต้องมีการดึงให้มันหมุนติ้วได้ โดยที่ตัวโรเตอร์ก็จะต้องมีสนามแม่เหล็กนะครับ มีไฟไหลผ่านถ้าไม่อย่างนั้น มันก็ไม่มีสิทธิ์หมุนนะครับถ้าโรเตอร์ไม่เป็นแม่เหล็กมันก็หมุนไม่ได้นะ กระแสไฟก็จะผ่านมานะครับ ในเครื่องปั่นนะครับของ NATIONAL นะครับ ไอ้ตรงนี้เขาจะเป็นแผ่นเหล็กลามิเนตครับตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กลามิเนตครับ มันก็จะเชื่อมติดกันเลยนะครับแผ่นเหล็กลามิเนตนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แผ่นเหล็กลามิเนตก็จะเป็นหลายๆแผ่นซ้อนทับกันนะครับ แล้วก็เซาะเป็นร่องนะครับแล้วก็ขดลวดพันไว้ ข้างนี้ก็ขดลวดพันไว้มี2ขด ขดละประมาณ7โอห์ม นะครับ แล้ว ขดลวดที่พันเนี่ย มันจะไม่ต่อครบวงจรนะครับมันจะใช้แปลงถ่านมาต่อให้ครบวงจร ก็คืออย่างนี้ครับไฟ AC เข้ามานะครับผ่านตรงนี้เป็นสเตเตอร์สมมตินะครับไม่ใช่แม่เหล็กนะครับเขาจะใช้ขดลวดมาทำแม่เหล็กนะครับ เขาจะไม่ใช้แม่เหล็กถาวรนะครับ วิ่งผ่านแม่เหล็กสมมติว่าเป็นสเตเตอร์นะครับหมุนผ่านสเตเตอร์นะครับ แล้วก็มาที่แปลงถ่านผ่านแปลงถ่านมานะครับ ผ่านซี่ COMPUTER นะครับแล้วก็ออกขดลวดมาซี่ COMPUTER ตรงข้ามนะครับประมาณ10โอห์มนะครับจากนั้นก็ออกแปลงถ่านครับ แล้วก็มาเข้าขดลวดนะครับที่พันอยู่สเตเตอร์ตรงนี้ขดหนึ่ง จากนั้นก็ออกไปที่ไฟ AC นะครับแล้วไปครบวงจรกับไฟ AC เส้นหนึ่งนะครับทำให้มันครบวงจรนะครับ ทำให้สเตเตอร์ตรงนี้เกิดสนามแม่เหล็กสเตเตอร์ตรงนี้ก็เกิดสนามแม่เหล็กที่ต่างขั้วกัน เสร็จแล้ว มันต่อกันได้ด้วย ซี่ commutator นะครับมันก็แปลงถ่านด้วยนะครับแล้วก็ไหลเข้าไปในขดลวดขดลวดที่ต่อกับ ไปพันอยู่ที่ขด แผ่นเหล็กอาร์เมเจอร์นะครับ ของโรเตอร์นะครับ เกิดสนามแม่เหล็กที่อาร์เมเจอร์นะครับ ขดลวดมันพันอยู่เมื่อกระแสไหลผ่านมันก็จะเกิด สนามแม่เหล็กที่อาร์เมเจอร์ ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กถึง3ส่วนนะครับ ทำให้มันทำการผลักและดึงนะครับแล้วก็หมุนไปได้นะครับ แต่สำหรับ ปั๊มน้ำเนี่ยเขาใช้ แม่เหล็กถาวรแทนนะครับก็ไม่ต้องพันขดลวดใดๆครับแล้วไม่ต้องไปต่อไฟให้ ก็ใช้แม่เหล็กขั้วเหนือขั้วใต้ขั้วเหนือขั้วใต้ใส่ลงไปนะครับแล้วก็ เอาไฟมาผ่านโรเตอร์อย่างเดียวนะครับเอามาผ่านเข้ามาผ่านแปรงถ่านนะมาต่อที่เสาแปรงถ่านนะครับสายไฟ แล้วก็มาออกแปรงถ่านเข้าซี่ commutator ออกขดลวด เข้าไปขดลวด armature พันออกมาที่ซี่ commutator อีกด้านหนึ่ง ซึ่งมีค่าสูงสุด10กว่าโอห์มนะครับแล้วก็ ออกแปรงถ่านมาครบวงจรที่ ไฟ ground อีกทีนึงครับไฟเข้าไปแล้วก็ออกมาครบวงจรที่ ground โรเตอร์ก็เป็นแม่เหล็กพอโรเตอร์เป็นแม่เหล็ก ก็จะทำการผลักดึงกับแม่เหล็กถาวรทำให้หมุนไปได้เช่นกันครับ อันนี้คือแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านจะต้องมีงานหนึ่งแต่อันนี้ผมถอดไปใช้งานอื่นนะครับ อันนี้สายไฟครับ แดงก็คือบวก แดงดำนั่นก็คือ ground ไฟบวกก็จะวิ่งเข้ามา แล้วมันก็จะจ้ำอยู่ที่ซองแปรงถ่านนะครับอันนี้คือ ground นะอันนี้เป็นบวกลบ ground อันนี้คือไฟ ไฟก็จะอันนี้คือ ground อันนี้คือไฟ อันนี้คือไฟนะครับไฟอันนี้คือ ground ไฟก็จะเข้ามานะครับ นี่คือซองแปรงถ่าน นะครับทำจากซองแดง อันนี้คือซองแปรงถ่านนะครับ ซองแปรงถ่านแล้วก็จะมีแปรงถ่านผมจะถอดแปรงถ่านออกก่อนไอ้รุ่นนี้จะถอดแปรงถ่านง่ายครับแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ถอดครับพังก่อน พังซะก่อนถอดครับ มันพังง่ายเหลือเกินอันนี้ เป็นอะไรนะ เป็นแปรงถ่าน ส่วนผมก็จะเอา โรเตอร์นะครับไอตัวเนี้ยทั้งตัวเลยเนี่ยเป็นโรเตอร์โรเตอร์ก็จะประกอบด้วยลูกปืน commutator armature ขดลวด อันนี้ผมก็จะใส่แปรงถ่านลงไป สังเกตไอ้ทองแดงตรงนี้นะครับ ทำไมเป็นสีเหลืองๆมันเป็นทองแดงผสมหรือเปล่า ทองแดงนี้ ตรงนี้ก็คือซองแปรงถ่าน ในส่วนนี้คือซองแปรงถ่านครับ ซองแปรงถ่านก็จะต่ออยู่กับ สายไฟสีแดงกับแล้วก็อีกขั้วนึงก็ต่อกับแดงดำนะครับ เป็นไฟข้างหนึ่งเป็นกราวข้างหนึ่ง เพื่อให้ครบวงจรนะครับ อันนี้สังเกตดูก็จะมีทองแดงนะครับทองแดงนี้ก็จะต้องอัดทับกับก็จะไม่กดอยู่ที่กรองแปรงถ่านนะครับ เพื่อให้มันมั่นคงนะครับและมีกระแสไหลได้ แบบมั่นคงและแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องอัดลงไปด้วยตัวนี้นะครับมันจะประกบกันแน่น ส่วนสปริงก็จะทำหน้าที่ดันแปรงถ่านให้ไปแตะที่ซี่ commutator ให้มั่นคง ให้มันมั่นคงนะครับ มันจะนับเป็นตัวแปรงถ่านจะเป็นตัวนำไฟเข้าไปนะครับตัวแปรงถ่านนี่ก็จะมี ความต้านทานอยู่ประมาณ 1.5 โอห์มนะครับ มันจะ ผ่านเอาไฟฟ้านำผ่านเข้าไปครับ ผ่านแปรงถ่านเข้าไปที่ซี่ commutator แล้วก็ไปผ่านขดลวดที่พันอยู่รอบ armature ตัวนี้ครับ armature นะครับแปรงถ่านผ่านมาซี่ commutator ผ่านขดลวดเข้าไปใน armature ตัวนี้ผ่านออกมาที่ซี่นี้ ซี่ตรงข้ามได้โอห์มมากที่สุดประมาณ 12.5 โอห์มแล้วก็มาออกแปรงถ่านนะครับไปครบวงจรที่อีกขั้วหนึ่ง ก็ทำให้ครบวงจร ตัว แผ่นลามิเนต armature ตัวนี้ก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก ไปผลักดันกับ และแม่เหล็กถาวรที่ติดอยู่ที่โครงก็จะทำการผลักดันโรเตอร์ตัวนี้ ให้หมุน
มันจะได้ประมาณ 12.5 โอห์มนะครับ
ติ้วไปได้ครับหมุนแบบ
ถ้าเราวัดตรงนี้มันก็จะ
ดึงแบบผลักและดึงนะครับ
ต่ำลงมานะครับ
หมุนไปอย่างรวดเร็ว มันจะหมุนเวลาหมุนมันก็จะเป็น 12.5 โอห์มตลอดเวลาครับ สังเกตดูนะครับมันจะ ตรงกันข้ามกันตลอดเวลานะครับ โอห์มของขดลวดก็จะเปลี่ยนซี่ไป นะครับ เปลี่ยนซี่ไปเท่านั้นเอง แต่ก็จะได้โอห์ม 12 โอห์มกระแสไฟก็เท่าเดิมไหลเท่าเดิมทุกอย่างเท่าเดิม ทำให้มันทำงานได้ตลอดเวลาอย่างมั่นคง และแน่นอนครับ มันจะอยู่ตรงข้ามกับซี่ commutator ตลอดนะครับซี่ commutator เนี่ยสังเกตดูจะผูกกันอยู่กับขดลวดนะครับขดลวดมันจะผูกทุกซี่ดังนั้นเวลาหมุนมันก็จะได้ขดลวดก็จะได้กระแสไฟตลอดเวลาครับ นี่ คือซี่ commutator นะครับทำจากแผ่นเหล็กลามิเนตซ้อนทับกันจนหนาสังเกตดูมันจะเป็นเส้นๆเลยนะครับ อันนั้นคือซี่ commutator ข้างล่างนะครับข้างล่างที่แตะกับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าซี่ commutator ซี่ commutator นะครับตรงนี้ อยู่ตรงข้ามส่วน ข้างบนที่เป็นลอนๆอันนี้คือซี่ commutator ทั้งนั้นนะครับมันจะมี16ซี่ อันนี้ก็คือ armature ก็จะมี16ร่อง 16สล็อตนั่นเอง มันก็จะหมุนไปนะครับเมื่อเป็นสนามแม่เหล็กขึ้นมามันก็จะทำการผลักดันกับแม่เหล็กถาวร เมื่อหมุนไปได้นะครับ สังเกตดูมันก็จะอยู่เหมือนเดิม ขดลวดก็จะต่ออยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนขดก็จริงนะครับมันก็ 12.5 ตลอดเวลานะครับ 12.5 โอห์มผ่านไปขดลวด สนามแม่เหล็กก็จะเกิดขึ้นแบบแน่นอนครับ มันจะทำการผลักดันกับโรเตอร์ตัวนี้ armature เนี่ยตรงนี้เราเรียก armature armature ก็จะหมุนโรเตอร์นะครับ กับสนามแม่เหล็กนะครับ ที่ armature นะครับและโรเตอร์นะครับหมุนติ้วกันหมดเลยครับ สำหรับบทนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ